สวัสดีครับ วันนี้จะมาแนะนำนะครับ เรื่องของ การใช้โปรแกรม Codeblock แบบเบื้องต้นนะครับ อันดับแรกเราก็ ไป เปิดโปรแกรมก่อนนะครับ วิธีการเปิดก็หลายวิธีนะครับ บางคนอาจจะมีอยู่ที่หน้าเดสก์ท็อปบางคนอาจจะมาที่ เมนู Windows นะครับ แล้วก็หา โปรแกรม Codeblock นะครับ ก็คลิก เปิดนะครับ อันดับแรกนะครับ ก่อนที่จะเขียนโปรแกรมนะครับ เราก็ไปเปิดไฟล์ใหม่นะครับ ไฟล์ new นะครับ เปิดไฟล์ว่างๆ empty file ตัวนี้นะครับ แล้วก็จากนั้นก็เซฟไฟล์เลยครับ ไฟล์ จะใช้ save file หรือ save file as ก็ได้นะครับ พิมพ์ ชื่อของไฟล์ที่จะเซฟนะครับ แล้วก็มาเลือก นะครับประเภทนะครับของไฟล์เรา จะ ใช้ Codeblock เขียนภาษา C นะครับ ก็เลือกนะครับตัวบนสุดเลยนะครับ ตรงนี้นะครับ แล้วก็คลิกเซฟ จากนั้นเราก็ เริ่มต้นนะครับ เขียน ภาษา C ตามรูปแบบนะครับของภาษา C นะครับ พิมพ์ source code เสร็จนะครับ ก็มาที่เมนูตรงนี้นะครับนะ ตรงนี้นะครับฟันเฟืองแล้วก็เหมือนเครื่องหมาย play ในเวลาเราจะเล่น เสียงหรือวิดีโอใช่ไหมครับตรงนี้ มาดูความหมายของมันนะครับ ในภาษา C นะครับ เราเขียน source code เสร็จแล้วเนี่ย เราจะต้อง compile นะครับตัว source code ตรงนี้ให้เป็นโปรแกรมนะครับ ดังนั้นเนี่ย เมื่อเราเขียน source code เสร็จนะครับนะก็จะต้องมีตัวนี้นะครับ สัญลักษณ์ใน Codeblock ใช้คำว่า build นะครับนะ เราจะต้อง build มันหรือ compile มันก่อนนะครับ เมื่อ compile เสร็จแล้วเนี่ย ถึงจะตัวนี้นะครับ เห็นไหมครับ เครื่องหมายคล้ายๆ play ก็คือ run ก็คือสั่งให้มันทำงานนะครับ ส่วนอีกตัวหนึ่งตัวนี้ก็คือ กดครั้งเดียวเนี่ยได้ทั้ง compile ได้ทั้ง run โปรแกรมไปด้วยนะครับนะก็เอาที่สะดวกนะครับว่าเราชอบแบบไหนนะครับนะเอาเดี๋ยวลองทำให้ดูนะครับ เขียน source code เสร็จปุ๊บ เรา build มันหรือ compile มันนะครับ ครับทีนี้ถ้าเราทำอะไรผิดนะครับ มันก็จะมี ตัวเตือน error นะครับนะอยู่ตรงนี้นะครับ เราต้องฝึก นะครับวิธีอ่าน error ด้วยนะครับนะอันนี้เรา compile ไปแล้วมันไม่มี error นะครับนะ เราก็สามารถ คลิก run ได้นะครับตรงนี้ นะครับเห็นไหมครับเราเขียนโปรแกรมให้มันแสดงคำว่า hello world มันก็จะมีตัวนี้นะครับ นะ มาดูอีกอันหนึ่งเมื่อกี้นะครับนะถ้าคลิกครั้งเดียวนะ อันนี้มันจะได้ทั้ง build ทั้ง run นะครับ คลิกปุ๊บ เห็นไหมครับนะคลิกครั้งเดียวก็ build run เลย อ้าวเดี๋ยวจะแกล้งทำให้มันผิดนะครับนะ ลองดูนะครับนะถ้าสมมุติเราคลิก build กับ run เลยนะครับ คลิกปุ๊บ นะครับ เห็นไหมครับ ก็จะมี การเตือน error มา เราก็ต้องฝึกนะครับ ฝึกวิธีการอ่าน error นะครับ ว่าเอ๊ะมัน error ตรงไหนนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะมาดูตรงนี้นะครับ line ให้ไปดูที่ line ใช่ไหมครับอ๋อ line ที่ 4 นะครับ ก็จะมีสีแดงอยู่ เอ๊ะเราก็มานั่งหานะครับ ตรงนี้มันบอกว่า error นะครับ expect นะครับ semicolon ใช่ไหมครับ before ปีกา นะครับเนาะอันนี้เราก็ไปดู นะครับ นะครับ อันนี้ เดี๋ยวเมื่อกี้คลิกตรงนี้นะครับเดี๋ยวลองคลิกแบบ build อย่างเดียวก่อนนะครับ ว่ามันเหมือนกันไหมนะครับลอง build ก่อนหรือ compile ก่อน นะครับ เหมือนกันใช่ไหมครับ นะ ลองคลิก run ดูก่อนนะครับ อันนี้เป็นอันเก่านะ อันเก่าที่เรา run เมื่อกี้นะครับนะมันไปเอาไฟล์เก่าที่เรา บิวไว้แล้วนะครับ แต่เมื่อกี้มันบิวไม่ผ่านนะครับ เดี๋ยวเราใส่ไปคืนแล้ว เติมตัว S นิดหนึ่งให้มันคนละ ให้รู้ว่าเป็นคนละ บิว compile คนละตัวกันกับเมื่อกี้นะครับ เดี๋ยวลอง compile ใหม่นะครับ compile ผ่านแล้วนะครับเราก็สั่งแล้วก็ run นะครับอันนี้มีตัว S นะครับ หรือนะครับใครที่อยากกดครั้งเดียวก็กดตรงนี้ปึ๊บ นะครับ อันนี้ก็เป็นการใช้งานโปรแกรม นะครับแบบเบื้องต้นนะครับอันนี้นะครับ